ก้าวไกลประกาศแจกแล้วสูงวัย สามพัน เด็ก หนึ่งพันสองร้อย ผู้พิการรับ สามพัน ถ้วนหน้าทุกคนนะครับ ก็เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่ารัฐสวัสดิการสำหรับคนไทยนะครับได้เขียนลงไปใน MOU เป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยเริ่มที่ของเด็กก่อนนะครับก็จะเป็นของขวัญเด็กแรกเกิด สามพัน บาทเงินเด็กแรกเกิดเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อไปก็เป็นสวัสดิการของผู้สูงอายุนะครับโดยจะให้เงินเดือนผู้สูงวัยนะครับเดือนละ สามพัน บาทและผู้พิการก็ได้เฮเช่นเดียวกันนะครับโดยจะมีการเพิ่มเบี้ยยังชีพคนพิการ สามพัน บาทต่อเดือนนะครับก็สำหรับสวัสดิการทั่วหน้าสำหรับคนไทยทุกคนนะครับพรรคก้าวไกลก็ได้มีการเขียนลงไปใน MOU แล้วนะครับความหมายง่ายๆก็คือแจกแน่นอนนะครับเป็นโรดแมพที่ทุกพรรคนะครับจะต้องทำเป็นนโยบายของรัฐบาลเพื่อเป็นสวัสดิการสำหรับคนไทยทุกคนนะครับก็ฝากกดติดตามทาง YouTube Channel PLODNEE ทางแฟนเพจแชร์ข่าวสวัสดิการแล้วก็ทาง TikTok นะครับ